สวัสดีค่ะ เราไปไหว้สักการะศาลพันท้ายนรสิงห์ จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ศาลพันท้ายนรสิงห์ ตั้งอยู่ที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เราไปชมกันเลยค่ะ
ไล่กันเลย น้องขายแล้ว ลงมา ได้น้องขายแหละ
จากเรื่องราวประวัติศาสตร์ของสมัยอยุธยาในรัชสมัยพระเจ้าเสือหรือสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่แปด มีบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง ที่มีผลต่อประวัติศาสตร์ของประเทศไทย บุคคลท่านนั้นคือ พันท้ายนรสิงห์ พันท้ายนรสิงห์นั้นเป็นนายท้ายเรือพระที่นั่งเอกชัย ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริต
ครับใกล้เที่ยงแล้ว นะก็จะเป็นทางด้านศูนย์อาหารเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุด
จงรักภักดี และ รักษาระเบียบวินัยยิ่งชีวิตนะคะ
นะร้านแม่อ้อยร้านพี่สี ร้านก๋วยเตี๋ยวพอสมควรที่ ไม่รู้ แต่ว่าจะเป็นร้านข้าวหลามและจำลองความเป็นพระมงคลสิ่งที่เป็นอกุศล
วันหนึ่งสมเด็จพระเจ้าเสือ
ให้ร่วงลงอยู่ใต้ศาลเพียงตา
หรือสมเด็จพระสรรเพชญที่แปด
นะ ผู้หญิงเวียนขวานะผู้หญิงผู้หญิงก็ลอดทางซ้าย
เสด็จด้วยเรือพระที่นั่งเอกชัย
ผู้ชายก็ลอดทางขวานะการลอดศาลเพียงตาการสิบนาทีการทำได้
เพื่อประพาสทรงเบ็ด ณปากน้ำเมืองสาครบุรี
ยังไงจะต้องสามรอบพอพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ปัจจุบันคือจังหวัดสมุทรสาคร
ห้ารอบนะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของเรา
พันท้ายนรสิงห์ทำหน้าที่
ตอนนี้ก็มีหลายท่านหลายคนครับเติมดวงนั้นดวงเดียวนะเติมน้ำมันตะเกียงจ้ะ
คัดท้ายเรือ ครั้นเรือพระที่นั่งถึงตำบลโคกขาม
นะสามดวงนี้ก็หมดเลย
ของโคกขาม
นะเพื่อความรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลในชีวิตและจิตใจความเป็นอยู่แก่ตัวและครอบครัวของเราครับ
คดเคี้ยวมาก เป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุ หัวเรือพระที่นั่งชนกิ่งไม้
ตามศรัทธานะนะตามศรัทธาสำหรับการเติมน้ำมันตะเกียง
ชนโขนเรือหักตกลงในน้ำ
นะตั้งไว้ให้ให้นะได้อุดหนุนกันก็แล้วแต่อัธยาศัยนะ
พันท้ายนรสิงห์กราบบังคมทูลให้สมเด็จ
ส่วนผลไม้มงคลของลูกเวทีนะชุดละเก้าสิบเก้าบาท
พระเจ้าเสือประหารชีวิต ตามกฎมณเฑียรบาล
มาจากจำหน่ายขายกันอยู่หลายสิบปีนะนะชุดละเก้าสิบเก้าบาทจะเป็น
พระเจ้าเสือ ทรงจำฝืนพระทัย
นะจะเป็นมะพร้าวอ่อนกล้วยน้ำว้าสับปะรดหรือว่าส้มหรือว่าแอปเปิ้ลอะไรนะผลไม้ตามฤดูกาล
ตามพระราชกำหนดที่วางไว้ จึงรับสั่งให้ประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์
นะอุดหนุนก็ได้นะอยู่ทางด้าน
แล้วให้ทำศาลขึ้นสูงเพียงตา
ถ้ามองมาทางนี้จะเห็นเป็นตู้นะตู้
ให้เอาศีรษะพันท้ายนรสิงห์
เอาว่ากันไปครับใครที่จะหยอดตู้เตรียมไว้เก็บดีๆนะ
และโขนเรือพระที่นั่งเอกชัยที่หัก
อยากรับปัญหาหรือว่าเป็นสถานศาล
ขึ้นพลีกรรมไว้ด้วยกันบนศาลนี้
นะศาลหางใหญ่หรือว่าเป็นที่ตรงนี้ครับ
เพื่อเป็นอนุสรณ์แสดงถึงความซื่อสัตย์จงรักภักดี
ใบดนตรีหาได้ตรงนี้นะ ใบดนตรีหาได้ที่ทางพระเอกนะในตู้กระจกในบ่อตรงนี้หรือว่าขวามือของประชาสัมพันธ์
และการรักษาระเบียบวินัยยิ่งชีวิตนะคะ
วันนี้นะ หลุดออกมาไม่ได้หลุดนะ ไม่ได้ขึ้นบนอากาศเดินไทยนะปกติก็อยู่ตรงนี้แต่นี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะก็มีความ อยู่ไหนกันลูกอยู่ไหนกัน
ขึ้นไปไหว้รูปหล่อพันท้ายนรสิงห์กันค่ะ
ว่าจะเกิดลงเพลงไปนะครับทำบุญหนึ่งร้อยบาทในการก่อสร้างสร้างนะ
ภายในศาลมีรูปหล่อสำริดของพันท้ายนรสิงห์ขนาดเท่าตัวจริง
สร้างนะหนึ่งร้อยบาทมากัน ก็เป็น มาถูกคอหนึ่งสาวไทยในตัว
ในท่าถือพายคัดท้ายเรือ
ภาพหลวงพ่อพระเพลง
ชาวบ้านและประชาชน
เรื่องได้นะ
ทั่วไปให้ความเคารพนับถือและเลื่อมใส
แล้วก็
ในความซื่อสัตย์ของท่าน จนทำให้ศาลพันท้ายนรสิงห์กลายเป็นโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ที่แล้วแต่เราณเวลานี้เราทำนะ ใครที่จะ เรื่องนี้ไม่ได้เป็นใจไม่ได้ก็ให้ แต่ก็ที่ ถูกให้ลงไป
เดินไปชมบรรยากาศรอบๆศาลกันค่ะ มีไก่เยอะมากนะคะ ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์นี้ มีผู้คนนิยมกันมาขอพรให้ตนประสบผลสำเร็จ
บ้านเกิดก็ได้
เมื่อขอพรไปแล้วสัมฤทธิ์ผล
ครับทำบุญหนึ่ง
ช่วงแรกคนจึงนำนวมชกมวยและไม้พายเรือมาแก้บน
ถูกนะ ได้
เนื่องจากตามประวัติ
ถูกสามสิบสามนะ
ท่านชอบชกมวยและตีไก่
นะทำบุญหนึ่งร้อยบาทรับไก่มงคลหลวงพ่อไปหนึ่งตัวนะมาถูกหางขาวท้ายมาในตัว
ต่อมาช่วงหลังจึงมีคนนำรูปปั้นไก่แก้วมาแก้บน
ท้าทายหลวงพ่อถ้าเป็นประชาพิจารหลวงพ่อถ้าเป็นสายสายมงคล
เมื่อคนเห็นว่าแก้บนแล้วประสบความสำเร็จ
การขอเป็นแบบ
จึงเป็นที่นิยมมาบนกันค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทั้งหมดเป็นโมนักการมาที่เป็นที่ของแล้วนะความร่ำรวยความนะเจริญความยิ่งใหญ่อะไรก็แล้วแต่ก็เกิดแต่ลูกนะเรื่องของหลวงพ่อพันท้ายนรสิงห์นะอย่าลืมเดือนสามสิบเก้าคำนะ งานบวงสรวงพระวิหารหลวงพ่อถ้าใครไม่ลืมนะอย่านะ ไม่มีใครลืม ไก่ทอดกินหางตา เอามาเข้าพิธีบวงสรวงนะนะคนละมาเดือนสามที่เก้าคำพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะนะอีกไม่กี่เดือนแล้วลูกงานบวงสรวงยิ่งใหญ่ขององค์พระธรรมดา
เดินไปชมหลักประหารกันค่ะ
ก็ให้สามสิบบาทได้ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งชิ้นหนึ่งส่วนนะถ้าสามร้อยบาทถ้าไปหนึ่งชิ้นไม่รู้ว่ากี่ตัวไหนก็ไม่เห็นรูปแบบนะเอาเป็นว่าสามร้อยบาทมีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะ นำไปสวดนะเป็นบัตรอะไรก็แล้วแต่ใส่ในทองด้วยโลกในช่วงปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอะไรเรื่องต่างๆอะไรเรื่องต่างๆอะไรที่กัน
แม่ดูเฉย
จะบอกว่ามีสามข้อก็ได้ ทอง ตรงนี้ว่าอะไรที่มันเป็นความรู้พอ ความที่อยากมา ว่าจะต้อง เป็นธรรมะ ต้อง ต้อง
เดินไปชมเรือโบราณกันต่อเลยค่ะ
สาธุลงมาทำบุญทอดกฐินวัดศาลพันท้าย เราก็เชิญนะจะมาทำบุญที่ นะศาลพ่อพันท้ายหรือว่าจะเป็นทำบุญ กฐินที่วัดศาลพันท้ายนะก็สลับสับเปลี่ยนเวียนกันมาตรงนี้นะมันถึงกัน นะเรามาสถานที่เป็นศาลพ่อพันท้ายนะส่วน นะทางเมืองไทยนะหรือว่าเป็น วัดศาลพันท้ายก็ สองทางนี้ ว่าที่วัดต่างๆที่เป็นสถานนะอยู่ในศาลพ่อพันท้ายทุกอย่างตรงนี้ ดีๆเราเราได้ได้ เงจะดีเป็นนะเอามือไปจูบมือจุ๊บทุกคนก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องอาศัยเสียงตรงนี้แหละแต่มือถือ
ซากเรือโบราณ สร้างจากไม้ตะเคียนขนาดใหญ่ เพียงต้นเดียว มีความยาว สิบเก้าจุดสี่เจ็ด เมตร กว้าง สองจุดศูนย์เก้า เมตร สูง หนึ่ง เมตร คาดว่ามีอายุถึงราว สามร้อย ปี ชาวบ้านในตำบลพันท้ายนรสิงห์เป็นผู้ขุดพบ และนำมาบริจาคไว้ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์ ชาวบ้านแถบนี้เชื่อว่าเรือลำนี้อาจเป็นเรือในขบวนเสด็จ หรืออาจเป็นเรือลำเลียงทหารในอดีตนะคะ
พวงมาลัยสองสามเก้าศูนย์ก็ เท่าไหร่ห้าสิบบาท
ไปชมเรือนไทยสักการะสมเด็จพระเจ้าเสือกันค่ะ
ลูกชายบอกว่าอยู่สมุทรสาคร นะแค่กระตังสามฝั่งเลยลูกนะทำบุญหนึ่งร้อยบาทในการสร้างการศาสตร์ให้กับศาลพันท้ายนรสิงห์ รับไก่มงคลไปหนึ่งตัวพร้อมด้วยภาพถ่ายภาพเพชรคาถาบูชาหลวงพ่อแก้วก็นะเส้นได้สายมงคลหรือว่าสายติดกันพร้อมเซ็ตรับไปแล้วครับจากนาดีสมุทรสาครไม่ถึงนะแถวคลองคุ อะไร นาดีทั้งนั้นครับผม อนุโมทนาบุญในส่วนแก้มอีกหนึ่งร้อยบาทครับผมสาธุสาธุแล้วก็สาธุครับ การเกษตรได้ละ แต่มันเป็นเวลาที่นี้สองทาง แต่เพียงประมาณสองชั่วโมงเสร็จแล้วก็จะได้ใช้กันลูก สี่โมงเย็น ปกติก็จะมีลูกใจบนด้วยโลก ที่เวียนเทียนแล้วก็ ออกด้วยเป็นการ อาจารย์นะก็จะรับสังเกตดีนะครับ แต่วันนี้นะวงกระจายกันไปแล้ว เสียดีเสียแก่ก็จะ เสียของรถนะจอด จอดโน่นนะสองคน
ไปชมภายในห้องต่างๆของเรือนไทยกันค่ะ
เรื่องราวก็จะได้บอกกล่าวแล้วล่ะ ถือว่า เป็นหมดแล้ว เพราะการที่ไปเรียน จากนคร จากนครย้อนกลับมาสู่นครแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแค่หรือก็ตาม ไม่ต้องใจไม่ว่าจะไปไหนไปเราไม่มีการจะไป ที่ไปทางไป แต่อย่าลืมแยกแยก พวงมาลัยครับก็ก็
ไปชมภายในห้องต่างๆของเรือนไทยกันค่ะ
หรือว่าจะเป็นสิ่งของ ขนมให้กับกุมารทอง รวม หลายร้อยปีและโรงเรียนประถมศึกษาพิเศษ บางขุนเทียน ไปกับ การแสดงตลกคณะพารากอนเชิญยิ้ม ภาพยนตร์ แฝง
ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ